คุณไม้ สวัสดีค่ะ คุณไม้จะมาทำไมไม่โทรมาบอกก่อนล่ะคะ ฉันจะได้เตรียมตัวต้อนรับ
ไม่ต้องต้อนรับหรอก ฉันแค่แวะมาทานข้าวเฉยๆอะ มีอะไรทำก็ไปทำไป
ค่ะ คุณไม้
กึกกึกกึกกระดึกกระดึกดาดีกึกกึกกึกกระดึก
เสียงคุ้นๆ
ดาจ้าจ้าดีดา ดาดีกึกกึกกึกกระดึกกระดึก
เชอ เชอใช่ไหม
งานเข้าแล้วไง
เชอจริงๆด้วย
โอ๊ย ตกใจหมดเลยนึกว่าเจ้าของร้านมา
แล้วนี่แกทำงานที่นี่เหรอ
อ๋อ ใช่ ฉันอะทำงานที่นี่แล้วแกมากินข้าวเหรอ
อืม ใช่
เฮ้ย งั้นดีเลยเดี๋ยวฉันเนี่ยจะหามุมดีๆแล้วก็ถ่ายรูปให้แกสวยๆเลยโอเคปะ ตามฉันมา ตามมาสิ
อ่ะโอเค โอเค
เชิญเลยจ้า เนี่ยโต๊ะนี้นะทั้งมุมทั้งแสงสวยสุดในร้านละ ตอนนี้ผู้จัดการร้านไม่อยู่แกอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะฉันลดค่าอาหารให้แก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคปะ อ่ะอยากกินอะไรเลือกได้เต็มที่เลยเลือกเลยเลือกเลย
เออฉันเอา
อุ้ย ฉันว่าฉันเลือกให้แกเองดีกว่าฉันรู้ว่าเมนูในร้านเนี้ยอะไรอร่อย นี่เอาป่ะยำวุ้นเส้นทะเลอร่อยแซ่บเวอร์ นี่ ไหนอีกไหนอีกอุ้ย นี่นี่นี่คอหมูย่างน้ำจิ้มรสเด็ดมากเลย
ฉันนอนนี่ด้วยได้ไหม
ได้สิ
นี่นี่นี่แล้วก็อันนี้ด้วย
อุ๊ย
อุ๊ย นี่มันยายไม้เพื่อนเก่าฉันนี่เองนี่ ฉันไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอแกที่นี่ คนอย่างแกเนี่ยมีปัญญามากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้ด้วยเหรอคะ แต่เอ๊ะฉันจำได้นี่ว่าสมัยเรียนเนี่ยบ้านแกมันจน แถมยังเป็นเด็กบ้านนอกด้วย แต่ไหนๆแกก็มาแล้วเนี่ย ฉันขอให้แกเนี่ยทานอาหารอย่างมีความสุขนะจ๊ะเด็กบ้านนอก
อืมขอให้แกทานอาหารอย่างมีความสุขนะจ๊ะ นี่ฉันเกลียดจริงๆเลยไอ้พวกที่ชอบดูถูกคนอื่นแบบนี้
ช่างเขาเถอะ
ไม่ได้ เดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้แกเองคอยดู
เออ
สวัสดีค่ะคุณคนสวย คุณผู้หญิงโต๊ะนั้นเขาบอกว่าคุณคนสวยนี่เป็นเพื่อนกับเขา เขาก็เลยฝากมาบอกว่าคุณคนสวยอยากทานอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าคุณผู้หญิงโต๊ะนั้นจะเป็นคนจ่ายตังค์ให้เองค่ะ
หืม มันจะดูถูกกันมากเกินไปแล้วนะ มันคิดว่าค่าอาหารแค่นี้ฉันไม่มีปัญญาจ่ายหรือไง ขนาดค่าอาหารหมาที่บ้านฉันเนี่ยยังแพงกว่าค่าอาหารแต่ละมื้อที่มันกินอีก งั้นก็ฝากแกเนี่ยไปบอกอีนอกนั้นด้วยนะว่าถ้ามันอยากกินอะไรเนี่ยให้มันสั่งให้เต็มที่เลย ไม่ต้องเกรงใจ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนจ่ายค่าอาหารให้มันเอง เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณคนสวย อ่าไม่ สั่งเยอะๆเลยอยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่เลยนางบอกว่านางจะเป็นคนเลี้ยงแกเอง
เลี้ยงฉันทำไมอ่ะ
ก็เมื่อกี้ฉันบอกนางว่าแกจะเป็นคนเลี้ยงนางแต่นางปฏิเสธจ้านางบอกว่าแกดูถูกนางเกินไปนางก็เลยจะเป็นคนเลี้ยงแกเอง
ไม่อ่ะ เดี๋ยวฉันจ่ายเองดีกว่า
ถ้าแกไม่สั่งเดี๋ยวฉันสั่งเอง ไหน เอานี่ปะต้มยำไก่แซ่บ นี่ยำผลไม้ใส่กุ้ง ล็อบสเตอร์ เอาแพงๆไปเลย นี่ค่ะบิลค่าอาหารของคุณผู้หญิงโต๊ะนั้น ทั้งหมด เก้าพันแปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ไม่ทราบว่าคุณคนสวยเนี่ยจะจ่ายเงินสดหรือว่าจะจ่ายแบบโอนดีคะ
อะไรนะ นี่ มันกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมมันสั่งเยอะขนาดนี้เนี่ย
อุ๊ยเยอะไปเหรอคะ แต่คุณผู้หญิงโต๊ะนั้นบอกว่าถ้าคุณคนสวยไม่มีปัญญาจ่ายเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้หญิงโต๊ะนั้นจะเป็นคนจ่ายเองค่ะ
สแกนจ่ายค่ะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่ไง เห็นไหมฉันบอกแกแล้ว
แกจะไปหลอกเขาทำไมอ่ะ
ก็ฉันอะ
ฉันว่าละ ว่าพวกแกสองคนเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกัน เป็นพนักงานเสิร์ฟกล้ามาหลอกลูกค้าแบบนี้ได้ไง ผู้จัดการร้านอยู่ไหนไปเรียกผู้จัดการร้านมาเดี๋ยวนี้
เออ ต้องขออภัยด้วยนะคะคุณผู้หญิงไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอคะ
ร้านอาหารของคุณเนี่ยเป็นร้านอาหารเถื่อนหรือเปล่าคะ มีใบอนุญาตเปิดหรือเปล่า ฉันขอ request ให้ไล่พนักงานหญิงคนนี้ออก
ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณผู้หญิงฉันว่าน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ
จะให้ฉันใจเย็นอะไรอีก คุณถามพนักงานคุณดูสิ ว่าเขากับผู้หญิงคนนี้รวมหัวมาหลอกฉันทำไม
อ้าวคุณไม้ สวัสดีค่ะ
คุณเรียกมันว่าอะไรนะ
คุณไม้ค่ะ คือคุณไม้เขาเป็นเจ้าของร้านอาหารที่นี่ค่ะ
เป็นไปได้ไงวะ งั้น ฉันไม่มีอะไรละ ถ้างั้นฉันขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสินุ้ย ยังไงก็ขอบคุณนะสำหรับอาหารมื้อนี้ ไว้มาใหม่นะ
นี่ นี่แกเป็นเจ้าของร้านเหรอ ไม่ใช่สิ เจ้านาย คุณนายแล้ว ขอโทษนะคะ
เชอ ไม่ต้องเรียกเจ้านายก็ได้ มาดูทางการเกินไป ฉันเป็นเพื่อนแก ยังไงฉันก็เป็นเพื่อนแกอยู่ดี มา มานั่งทานข้าวด้วยกันมา
นั่งได้เหรอ
ได้สิ ไป
งั้นไม่เกรงใจแล้วนะ
อือหือ
โอ้ย น่ากินมากเลย
กินเยอะๆเลยนะ
ไหนชิมสิ โอ้
อ่ะ ผอมลงเยอะมากเลยนะเนี่ย
อืม ช่วงนี้คุมน้ำหนักเดี๋ยวหุ่นไม่ firm